หญิงเนี่ยบางทีการเจรจาอาจจะง่ายขึ้นก็ได้นะพี่น้อง เห็นคนสวยๆฮุนเซนอาจจะใจอ่อนก็ได้นะ ตกลงเอาไม่เอา อ้าวไม่เอาอยู่ดีไม่เป็นไรต้องเอาหน้าตาแบบขี้เหร่ขี้เหร่อย่างนี้ไปคุยใช่ไหม <laughs> อ่ะเมื่อช่วงค่ำวานนี้ค่ะ ที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี จังหวัดเชียงใหม่คึกคักเป็นพิเศษนะคะ ก็ถือเป็นการเปิดตัวผู้นำพรรคเพื่อไทยคนใหม่ ก็คือนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรบรรยากาศมีทั้งกลุ่มผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทย กลุ่มคนเสื้อแดงจากหลายจังหวัดภาคเหนือ มาร่วมฟังปราศัยกันอย่างเนืองแน่น โดยมีแกนนำและอดีตสสพรรคเพื่อไทยผลัดเปลี่ยนกันขึ้นเวทีปราศัย โดยไฮไลท์สำคัญก็คือการขึ้นปราศัยของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อลำดับที่ 1 นางสาวยิ่งลักษณ์ได้ขอโอกาสในการเข้าไปผลักดันนโยบายแก้ไขปัญหาให้ประชาชน โดยชูนโยบายทักษิณคิดเพื่อไทยทำและขอเป็นนายกหญิงคนแรกของประเทศ พร้อมอาสาแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาปากท้องค่าครองชีพ การประกาศสงครามกับยาเสพติดและความยากจน รวมทั้งเสนอนโยบายพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทำรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพเชียงใหม่ไม่เกิน 3 ชั่วโมงนะคะก็คือรถไฟเนี่ยวิ่งจากกรุงเทพเชียงใหม่ไม่เกิน 3 ชั่วโมง แต่ยังสานต่อนโยบายเดิมทั้ง 30 บาทรักษาทุกโรค และกองทุนหมู่บ้านอยู่ค่ะ ตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้นะคะนางสาวยิ่งลักษณ์ได้ใช้เวลาหาเสียงและทำกิจกรรมในจังหวัดเชียงใหม่บ้านเกิด โดยมีน้องไปเด็กชายสุภเสกอมรฉัตรอายุ 9 ปีบุตรชาย รวมทั้งคนในครอบครัวชินวัตรร่วมกิจกรรมกันอย่างพร้อมเพรียงทีเดียว เริ่มจากในช่วงเช้ามีการทำบุญที่วัดโรงธรรมสามัคคีอำเภอสันกำแพง และไหว้สถูปบรรพบุรุษ นายเชียง นางแสน ปู่และย่า รวมทั้งนายเลิศ นางยินดีชินวัตร บิดาและมารดาของนางสาวยิ่งลักษณ์ โดยมีประชาชนในพื้นที่มารอให้การต้อนรับ ก่อนที่ในช่วงบ่ายนางสาวยิ่งลักษณ์พร้อมด้วยแกนนำพรรคและว่าที่ผู้สมัครสสรวมไปถึงนายพานทองแท้ชินวัตรได้ลงพื้นที่หาเสียงบริเวณตลาดวโรรส และจบลงด้วยการปราศัยใหญ่ช่วงค่ำวานนี้ค่ะ
ค่ะส่วนวันนี้เนี่ยนะคะนางสาวยิ่งลักษณ์ก็ยังคงอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือนะคะ จะไปปราศัยในอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาช่วงเช้านะคะ ส่วนช่วงบ่ายก็จะไปที่จังหวัดเชียงรายค่ะ มา